ทุกคนครับมาเล่นน้ำอยู่พัทยาครับพี่น้อง มาอาบแดดอีกแล้ว พัทยาน้อยเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง เบื้องหนองอ่ำเขาที่พาไปเบื้องหนองอ่ำรันยากันนะครับ อุ้ยอย่าขาดเด้อพี่น้องเลย อันนี้น้องอ่ำรันยา <laughs>
กินน้ำไปแล้วแปดลิตรไปเนี่ย
ปภังกรจะไปโดดอันนั้น มัน หวาดเสียวมากเลยนะทุกคน
ว้ายคุณประหยัด
เดี๋ยวสิโดดให้เบิ้งนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
เร็วๆรีบมาเร็วๆ
อายุไหม
ฟรี เอาขึ้นได้บ่เอา ขึ้นได้บ่เอา
แม่คุณบ่ได้
<laughs> ว่าละตัวสิขึ้นบ่ได้ยังวะ ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ ขึ้นแม่
โอ้ยเฮ้ก็อยากไปขึ้นห้องหุ่นดี
ขึ้นบ่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ฮะ
ขึ้นมานี่
ขึ้นบ่ได้มันเอาลูกโป่งอยู่งานมาโคตรโง่พี่ ห้ามถ่ายนะ โอ้ย
<laughs> ก็นายก็เอามือขึ้นมาตรงนี้มาเนี่ย
มันมือน่ะ ไหน ไม่มีที่จับ
เอานี่นี่มาเนี่ย
เขาดับไฟได้ไม่ได้นี่ไง
มานี่พี่เอาขึ้นมาเนี่ย
มันดัก
เอาเหยียบขึ้นมา เออเอาขึ้นมาเลยแล้ว ขึ้นมาเหยียบขึ้นมาสิ
ขึ้นมาได้
เออขึ้นมา ขึ้น
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นได้แล้วพี่น้อง รู้สึก
มาเดี๋ยวถ่ายให้ รู้สึกเป็นคนกลัวน้ำมากแล้วต้องมาเล่นน้ำเมื่อกี้ไปเล่นสไลเดอร์น้ำเข้าแค่แปดลิตร
นะ เดี๋ยวปอนจะไปโดดตรงนั้นนะครับ
ไปแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้
เขาจะไปโดดตรงนั้น
มาฝั่งนี้ ไปแล้วพี่ปอนไปแล้วนะคะตัวนี้
ต้องไปยืนตรงนั้นน่ะ
อ้าวจะถ่ายฝั่งนี้ สิโดดล่องฝั่งผิดดิ นี่ไงฝั่งนี้ไงก็เห็นมากเลย เออเต้นเต้นเออ
เออเออเออ
ไปไหนพี่ตุ่ม
<laughs> พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังยกมือก่อนสองนิ้ว
ไปแล้วจ้า
<laughs> สวกไปย่าน
อ้ำโดดไหม
เฮ้
ทำไมอ่ะ
ย่าน ไปแล้วค่ะ ไปเลย
ไปเลย
ว้าวว้าว ไปแล้วค่ะทุกคน นี่ ไปยังไงบ้างเอ่ย
น้ำเค็มไหม
มองด้วยพี่น้อง เป็นไงบ้างความรู้สึกคะ
น้ำเข้าคอ มันเข้าตรงจมูกอ่ะ
ใช่
เราต้องปิดจมูกไว้
ระวังดังโดสวัสดเด้อ
เมื่อยเมื่อยได้พี่น้อง
เมื่อก่อนนะพี่ตุ้มโดดได้สิโดด เห็นบ่ เฮ้ย
โอเค
ถามว่า ตุ้มว่าเรียน
มันข่าวอีหลีได้ข่าวไปประมาณแปดลิตร ไปแล้วจ้า ไปแล้วค่ะ พี่ตุ้มกำลังจะไปต่อ นั่งทับใจพร้อมเด้พี่น้อง ก่อนสิลงอ่ะ
เอาไอ้ตัวมา
เต้นเต้นเต้นเออ
เต้นนะเต้นเต้น โดดโดดลงเรือเลย โดดลงเรือเลยอ่ะ
โทรศัพท์ร้อนเลยอ่ะ ทำใจนานมากนะคะ ไปแล้ว
ไก่เพี้ย
โอ้ยเพิ่นกระโดดหันหลังมังหันนี่ เป็นยังไงบ้าง บ๊ายบายนะคะทุกคน ถ่าย
น้องอามารัญญาจะไปโดดแล้วนะครับพี่นนท์ โดดก่อนโดดโดดให้ทุกคนดูก่อน
สวยปะ
<coughs> สวย แล้วหนึ่ง ถ่ายรูปแล้วเนี่ย <coughs> ทำไมต้องกลัวด้วย เอาเต้นนี้เต้น จากที่ปอนโดนเมื่อกี้นะครับทุกคน คือแบบน้ำเข้าจมูกแล้วก็เข้าจมูกแล้วมาปากเลยพี่น้อง
สภาพมันไม่ปลามาก
แบบแต่ว่าสนุกนะเดี๋ยวดูสิหน้าแรกมาแล้ว
โอ้พี่น้องไปแต่งหน้าว่าเขาเท่เลย
<laughs> หยุดเง่าอยู่หรอก เอ่อวันนี้ทริปวันหยุดนะครับทุกคน ถ่ายแล้วไง
ไม่จะไปถ่ายตรงนั้นอะตรงเขาถ่ายอะ ถ่ายรูปเด้อ